สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ วันนี้มีเรื่องราวของ GTA 5 มาฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยมีการปล่อยโฆษณาตัวใหม่สำหรับ PC ในชื่อว่า GTA 5 Online Heists ที่เผยแอคชั่นสุดระห่ำออกมาแล้วครับ เรียกได้ว่าอีกเพียงอึดใจเดียวครับ ที่ชาว PC จะได้ยลโฉม GTA 5 กันเสียทีนะครับ และตอนนี้ทางผู้พัฒนาก็ได้ปล่อยตัวอย่าง teaser ออกมาเรียกน้ำย่อยกันสักหน่อยครับ โดยจะให้ผู้เล่นทั้ง 4 คนทำภารกิจต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาครับ ซึ่งจะมีภารกิจหลักๆ ตั้งแต่ขโมยรถปล้นธนาคารหลบหนีการไล่ล่าจากตำรวจครับ นอกจากนี้ยังมีภารกิจย่อยให้ทำอีกมากมาย ซึ่งต้องใช้ทักษะการวางแผนและทีมเวิร์กในการเล่นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ โดยเปิดให้เล่นแล้วในเวอร์ชันคอนโซลเมื่อวันที่ 10 มีนาคม และย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าสำหรับเวอร์ชัน PC จะมาแน่นอนครับ ช่วงสงกรานต์นี้ครับ 14 เมษายนนะฮะ ยังไงก็ได้เล่นต้อนรับวันสงกรานต์แน่นอนครับ ถ้าไม่มีการประกาศเลื่อนออกไปอีกนะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยเลยทีเดียว กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ